เคยขับรถผ่านแถวแถวถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิไหม
ยังไม่ค่อยไปแถวนั้น
ยังไม่เคยไปใช่ไหมเขาบอกว่าบรรยากาศดี
อ่ะ อืม
มักจะมีคนเนี่ยเข้ามาจอดรถนะครับเลนฝั่งขวาเลยจอดรถกินลมชมวิวบางทีนี่คือแบบตั้งโต๊ะเลยกินตรงนั้นเลยปิกนิกเลย
ฮะ ปิกนิกตรงนั้นเลยนะ
ใช่แม่ค้าเข้าไปเตือนบอกอย่ามาตั้งแบบนี้เลยโดยเฉพาะจอดรถเลนขวาเนี่ยมันเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ฟังไม่เชื่อ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยหกล้อเขาหลับในคุณผู้ชมฮะแล้วเป๋ไปเป๋มาสุดท้ายก็มาเฉี่ยวชนรถเก๋งที่จอดชมวิวอยู่ตรงนี้
โอ้โห
โอ้งานนี้นะครับมีคนเจ็บเนี่ย4คนฮะนี่คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่เกิดเหตุไปเจอรถทั้งหมดถ้านับดูแล้วนะ1 2 3 4 4 คันครับมีรถบรรทุก6ล้อสีขาวเนี่ยจอดอยู่กลางถนนเลนขวามีร่องรอยการชนที่ฝั่งขวาด้าน หน้าข้างคนขับนะครับแล้วก็ใกล้กันก็ไปเจอรถบรรทุก4ล้อใหญ่ถูกชนจนกระเด็นตกลงไปข้างทางครับไปเจอร่องรอยการชนที่ท้ายรถแล้วก็ด้านหน้ารถก็พังยับเยินสภาพนี่เป็นแบบนี้นะครับไปเจอรถคู่กรณีเป็นกระบะอีก2คันจอดอยู่ลักษณะก็คือชนท้ายต่อกันมีเก้าอี้พับสีดำมีขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นถนนแล้วก็อยู่ท้ายรถด้วยนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นตอน ตี 3:30 เดี๋ยวก่อน ตี 3:30 มากินลมชมวิวกันอยู่ตรงนี้แหละฮะ
เออ
นี่แหละครับศูนย์กู้ชีพปราการรับแจ้งเหตุทางสายด่วน1669นะครับก็บอกว่ามีอุบัติเหตุเนี่ยรถบรรทุก6ล้อเสียหลักชนท้ายรถที่จอดอยู่ข้างทางจำนวนหลายคันบริเวณถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการคนเจ็บมีทั้งหมด4คนครับ
ค่ะ
คนขับรถ6ล้อแล้วก็วัยรุ่นที่นั่งดื่มกินอยู่ท้ายกระบะอีก3คน แม่ค้าร้านขายของชำที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยเล่าแบบนี้นะครับรถ6ล้อเนี่ยขับเป๋ไปเป๋มาแต่ไกลเลยคนที่อยู่ริมถนนเนี่ยพยายามที่จะตะโกนเตือนแต่มาถึงจุดเกิดเหตุเหมือนคนขับจะสะดุ้งตื่นก่อนนะฮะแล้วก็พยายามที่จะหักหลบออกซ้ายแต่ไม่พ้นรถเนี่ยพุ่งชนต่อนะครับรถที่จอดท้ายกันอยู่บนไหล่ทางเลนขวาคนขับรถ6ล้อมีบาดแผลฉกรรจ์ที่มือเลือดไหลเยอะมากนะครับแล้วสุดท้ายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขายืนยันเลยผมไม่ได้เมาไม่ได้เสพยาแต่ผมไม่ได้นอนมา2วันแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้หนักเลยนะ
อืม
ผมก็เลยเกิดอาการหลับในนะครับแม่ค้าบอกเตือนแล้วเตือนอีกนะเนี่ยฉันกับแฟนเนี่ยพยายามบอกกลุ่มวัยรุ่นบอกอย่าได้ไหมอย่ามาจอดรถฝั่งขวาเพราะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแต่ไม่มีใครเนี่ยเชื่อฉันเลยลองฟังเสียงแม่ค้าครับ
น้องที่จอดอยู่ตรงนู้นนะคะเขาก็บอกว่าเขาเป๋มาตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว แล้วเขาก็เฮ้ยเฮ้ยแล้ว หกล้อก็หักหลบมาแล้วรอบนึงแล้ว เขาน่าจะเป๋มาแล้วหักหลบปุ๊บแล้วเขาน่าจะเป๋มาทางนี้อีกแล้วเลยชนตุ้มเลย ชนหกล้อเละตู้อะไรนะ จัมโบ้อะร่วงไปข้างล่าง แล้วก็ชนรถกระบะ แต่คนที่เขานั่งสามคันนี้เขานั่งกินเหล้าอยู่ท้ายกระบะคันแรก ใช่ ก็เลยทำให้พวกเขาเจ็บ
เขามานั่งกันนานไหมคะ
นานอยู่นานแล้วนะคะ
มานั่งกันนานแล้ว
แต่ว่าใช่เป็นชั่วโมงแล้วแต่แฟนเขาบอกเราว่าพี่อย่าจอดตรงนั้นเพราะว่าส่วนมากตำรวจจะไม่ให้จอดข้างขวา เพราะว่ามันอันตราย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เปิดไฟหมากหรืออะไรด้วย
ก็คือมัน
เอ้านี่เห็นหรือยังครับนี่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะหลายคนที่อยากจะมานั่งชิลนั่งดื่มนอกจากบรรยากาศดีแล้วเนี่ยแม่ค้าบอกว่ามักจะมีคนมาจอดรถฝั่งขวาเพื่อที่จะสังสรรค์หรือบางทีมาตกปลากันเป็นประจำด้วย
เออ
มันอันตรายนะเนี่ย
มันเป็นที่ที่ไม่ควรมานั่งอะเนาะ
ใช่คือถนนตรงนี้เขาบอกมันเป็นถนนทางตรงด้วยนะครับแล้วก็รถส่วนใหญ่ก็จะขับเร็วเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างจะโอ้โหบ่อยมาก
ค่ะ อืม
คราวนี้เขาหลับในไง
ค่ะ
ถ้าเขาทะลุไปหมดเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลยนะ
อืม